มิสแกรนด์อุบลราชธานีสวัสดีค่ะ
ราชธานีสวัสดีค่ะ
แนะนำชื่อคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งเลย
ค่ะแพรวพราวนะคะ เอ็ม จี ที เจ็ดสิบหก ค่ะ พัชรนันท์จันเต็ม มิสแกรนด์อุบลราชธานีค่ะ
อ่าเตรียมพร้อมอย่างไรบ้างวันนี้เป็นการเก็บตัววันแรกอืม
วันนี้ วันนี้ก็ไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรมาก ตื่นตั้งแต่ตีหนึ่งเอง
ว้าว
ว่าเราเล่นมาก <laughs> เกินไปตีสามค่ะ ก็ทำเล็บแต่งหน้าขึ้นหน้าขึ้นผม
เออ เออ
มาใน ponytail
เอ
สวยมาก
อได้เลย วันนี้มาในชุดธีมอะไรครับคุณ
เซลกี
อ่าสวยงามมากนะอ่ะขอกำลังใจคุณผู้ชมทางบ้านโดยเฉพาะชาวอุบลราชธานีนะฮะมาส่งกำลังใจให้เราในการแข่งขันครั้งนี้ก่อน
ค่ะก็แพรวพราวก็ขอแรงเชียร์แรงใจนะคะ จากพี่น้องแม่แม่พี่พี่ป้าป้าๆทั่วประเทศนะคะ แฟนนางงามให้เชียร์แพรวพราวด้วยนะคะ เอ็ม จี ที เจ็ดสิบหก ค่ะ มิสแกรนด์อุบลราชธานีค่ะ
ได้ประสบความสำเร็จขอบคุณค่ะคุณผู้ชมฮะตัวแทนจากจังหวัดอุบลราชธานีฮะน้องแพรวพราวนั่นเอง ส่งกำลังใจให้เธอด้วยในการลงชิงชัยมิ